ร้องไห้จริงๆ
เดี๋ยวจะเอาฉากนี้มันหงายท้องหน่อยนะตรงเนี้ย
แล้ว ใช่หงายท้องแล้วก็ค่อยก็ร้องไห้จริงๆแล้วทีนี้พี่โกถ่ายคลิปใช่ไหมพี่โกเช็ดน้ำตาทั้งถ่ายเช็ดน้ำตาทั้งถ่ายก็เขาวันนี้เขาก็บอกเอ้าพี่โกร้องจริงๆร้องจริงๆร้องแล้วสงสารย่า <laughs> สงสารย่าตอนนี้
ถ้าเราไปถ่ายเราก็คงจะร้องไห้ตามแหละเนาะ
อืม
เอา เอาสิ
อะไร
สวัสดีสิ
หนึ่ง
เปิดกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตามมามา
โอ้โห
เปิดคลิปเนี่ย
เอามา
ค่อยไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวค่อยแบ่งเอา เดี๋ยวอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยเข้าไปนั่งก่อน
อ่ะ
เอามา
เห็นหมดทุกคนไหม
หลาย
หมดหนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ สี่ช่องเรานะคะ
สี่ช่องรวมกัน ช้อน
อยู่ด้วยกันนะคะ5 นาทีนะคะ
คือว่าตักให้ย่าน้ำสะ
นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ตักข้าวมาให้ย่าไหม
อะไรเดะนี่ไงอันนี้ไม่เนี่ยข้าวเหนียวนะป้าที่บ้านไม่กินใครจะกินข้าวเหนียว
อาอยากกินข้าวเหนียว
อ้าว
ฮะค่อยเขาไม่ให้ค่อยกินข้าวเหนียว
นี่เอาข้าวเจ้าดิเสือไปตักข้าวเจ้ามา
นี่ไง
ข้าว
เราจะค่อยจะกินข้าวเหนียวกินเถอะกินเถอะ
เออนั่นแหละ
หมดไหมเนี่ยหมดไหม
หมด
โอเคกินเลย
คิดไร
อยู่ด้วยกัน5 นาทีเด้อเมื่อเช้าบอกไปแล้วว่าช่องย่าน่ะมีปัญหาว่า
วัน
มี
คนดู
นี้เราก็
ปัญหาคนดูน้อย
น้อย
มาฝากท้องที่บ้านทุ่งนะคะ
2 นาทีช่องย่าคนดูน่ะ
อ่ะ
บอกไปแล้วช่องป้าไทยบ้านน่ะคนดูเยอะคนดู
เบิดแล้ว นี่บอก
อันนี้
นาน
ผัดเผ็ด
ค่อยก็จะกินเผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดไหมป้าไทยบ้าน
ไม่เพชรแกงส้ม
เหรอนึกว่าเผ็ดค่อยกิน
ไม่เผ็ดที่ไหนชิมก่อนสิว่าเผ็ดน่ะ
นายนึกว่าเหมือนผัดผักบุ้ง
อืม
เอา มาเด้อ คนทางโพนทานกินแล้วเด้อหม้อไหม้แล้ววะ
เสียงดังจริงนะ ข้ามอำเภอเลยอะ
มาเด้อแกงปลาหัน หม้อไหม้แล้ววะ
ทางนู้นได้ยินด้วย
กินแล้วแล้วเนี่ย
ให้มืดตื่นนะ
เออมาได้ยินหรอกว่าอย่างนั้น
ไอ้มืดสะดุ้ง
เออแล้วนะ เขาบอกว่าจะเผากินไงเมื่อกี้นี้นะ เราก็ลืมข่าว
อ๋อ
ป้าไทยบ้าน มันขึ้นแล้วนะเนี่ย
นั่นแหละ
กินข้าวเสร็จก่อน
เราจะการ
มียาอยู่กระป๋องหนึ่งหนุนที่ซื้อมา
มา
ทุ่งนานี้เป็นของเรานะเราก็เลยเรียกได้เลย
ว่าเจ้าของที่ไม่อยู่
ไปแล้ว เดินทางแต่เช้า
ป้าบ่แม่น FC หูแตกแล้วบ่ใส่ไหม <laughs> ลืม
ป๊าด
เสียงดังฟังชัด
ไปหนีไปเบอร์ระบจากเรือจากคนแล้วนะ
โอ้90แล้วเนี่ยจาก20
แม่นลุงแล้วซ่อมเบิงถ้าเบิงแล้วเราสิว่าแหกปาก
ป่านนี้ลุงคงสะดุ้งแล้วคือดูช่องไหนก็เสียงดังหมดอะตอนเนี้ย
ขับรถด้วยนะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลย FC
ก็จะไม่ดูตรงเสือกับปูเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดยากก็ไม่ไลฟ์
ค่อยไม่ได้ไลฟ์
เบิ่งก็
กินง่ายอยู่ง่ายนะฮะสไตล์ YouTube นะครับ
ถอดเสื้อก่อนมันจะไม่เหมือนเขา
กุนเชียงนะฮะปลาหวานแกงส้มนะผัดหมู แล้วก็มีสาลีหรือว่าข้าวโพด
ทำไมป้าดาใส่สูทผิดวันบอกเครื่อง
สีเขียว
เขียวอ่องตองมาคนเดียวนะ
แกลืมบ่
แกบอกว่า แกจำวันผิด
อ๋อนึกว่าวันพุธ อืม แกงอะไรนะแกงส้มบ่
แกงส้ม
ตกใจเสียง
ถ้าเป็นคนกรุงเทพใส่เขาก็จะใส่หวานหน่อยนะแต่มันไม่ใส่
แม่ดาว ตกใจเสียงเรียกแม่ดาว
ใส่ไม้ด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หลานปุ๊ได้ทานกาแฟ อ๋อค่ะคุณป้าราตรีค่ะขอบคุณนะคะ ป้าแจ้งแล้วค่ะป้าแจ้งแล้วแต่เมื่อวานก็ไปส่งแอดมินแอนนะคะป้าแจ้งแล้วค่ะว่า
เขาเตรียมไว้แล้วข้างข้างประตูอ่ะ
เตรียมไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
ไปได้ยังลูก ป้าราตรีนะคะยังอยู่ไม่รู้อยู่ในช่องหรือเปล่า
อะไร
เตรียมไว้แล้วนะคะป้าได้แจ้งได้บอกแล้วล่ะ ตกใจเสียงเรียกไม่ได้เหรอ
เหลือ ข้าวโพด มันแก้วข้าวเหนียวนึ่งรวมกัน
อ้าวคิดว่ากินกันแล้ว
อ๋อนึ่งรวมกันเนาะ
โอ้ย ค่อย ร้องข้าม
หอบอะไรมาเยอะแยะไปหมดข้าวที่นี่ก็มี
อย่างก็ ข้ามทุ่งนา
เหรอ
ป้าที่บ้านรับ
ร้อนเปล่าอย่างเงี้ย
ถอยมาบัดนี้นั่งข้างพี่เสือ
เออ
นั่งลง
มีแต่ข้าว
เอาข้าวมายัง
มาเลยมากินเลย
ข้าวมาแล้ว
เอาแต่ข้าวมาแล้ว
จ้ะ
เนาะ
เอามานั่ง
นั่งข้างพี่เสือนะ
ในมืออะไรอีก
หืม
ในมืออะไรอีก
อ๋อถ้วยแกง อันนั้นคือเอามาเสริมไง
หม้อไหม้บ่
บอเออหม้อใหม่
นา
คิดว่าหม้อใหม่หม้อใหม่จ้ะ
อ่ะ
อืม
เอานี่เฮฟปีฝีมือดาด้าไปจับปลามาเมื่อเช้านะ
เขาเรียกแกงอะไรเนี่ย
แกงชะอม
แกงชะอม
เนี่ย จับปลาได้เขาเรียกปลาอะไร
แล้วก็นั่งตรงไหน
นั่งเลยนั่งเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาเรียกปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาขาว
ไปจับปลาขาวได้นะเมื่อเช้าที่ในนา
อันนี้โอ้
อันนี้คือเอามาให้เพื่อนๆตักไงอันนี้คือค่อยกินแล้วเออตักเลยเทเลยเอามาเทอีกถ้วยนึง
ทำไมเยอะจัง
ย่าเลยย่าชอบกินปลา
เออ
มันเผ็ดกินน้ำปลาดาไม่ได้
เอาปะ
ไม่ได้เผ็ดใด
ไม่ได้เผ็ดเนี่ย
มันย่างขาวเยอะเลย
เออ
ขาวจ่องๆอย่างเงี้ยจะเผ็ดได้ไง
ไม่ได้เผ็ดใด
อืม
ซิมเบิ้ง ไม่ได้ใส่ปลาร้า
ไอ้ยังกำลังกินผู้เดียวไป
ก็คิดว่าเจ้ากินเหรอ
เมื่อวานนี้กินข้าวจี่ยังผิดเลย
กำลังกินผู้เดียวพอได้ยินเสียงคอยสะดุ้งเลยเกือบแกล้ง
อืม อืม
แต่มันผิดมาก
ช่วยข้าวทิ่ม
คอย
ก็การกินผัดผัก
รีบมาเลยนะ
กันเลยหอบแลนเลย
บุ้งอ่ะ
สองตัวได้ไหม
เอาเลย
อืมอืม
อีกตัวก็ได้
อืม
เป็นไข่มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วยย่า
ไม่มี
เออ
นี่มันมีไข่ค่อยตักมัน
เขามาขายบอก
ฤดูกาลยังไม่ถึง
ซื้อที่บ้านม่วง 40 บาทได้ตั้งเยอะแกง
เสือลองโทษน้ำให้มันเผ็ดไหม
บอก
อีกได้สองรอบ
อืม
อืม
ทอด
เขาไปตึกป่าเนาะ
อืม
มันจะได้กลางบอกกลาง
ชิมดูสิเพื่อนๆช้อนมีเยอะแยะเนี่ย
ชิมดูแล้วก็เติมเอาเด้อ
เออ จะช้อนกลางช้อนรวมก็กินไปโลด
อืม มาค่ะตีมา
โอ้ยหมุนแล้วงาวแล้วงาวอยู่บ้านเนี้ยหมุน
เติมเอา
บาย
ไป
พี่เสือ
ว้าว
เจ๊กระถาหน่อย
เป็นไง
อร่อย
เหรอ วิดีใจจังเลย
พี่เสือหาแม่บัวแล้ว
หายแล้วหายแล้วแค่เสือมองปุ๊บก็หายแล้ว มันกลัว โอ้ไม่น่าเชื่อว่าแกงแม่ดาจะอร่อยมาก
อืมขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเน้นชูรสใช่ไหม
นะ
เน้นชูรสบอก
ชูรสน้อยๆ
บอก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะไม่ได้ดูคอมเมนต์นะคะ
โอ้มันมีก้าง
มันมีก้างไหนต้องกินระมัดระวังนะ
มาจากช่องแม่ดา กินข้าว
โอ้
จับปลาได้
ก้างเพียบเลยป่ะ
ชอบก้างเยอะได้ปลาน่ะ
กลางหลายได้
จะกินยังไงเนี่ยโอ้ค่อยๆแบะออกเลยแม่ดา
ปลานี้แหละมันเป็นก้างมันเป็นอย่างนี้
ปลาตะเพียนบ่ปลาไปหรือว่าเขาเอิ้นนะ
ปลาตะเพียน
ทำไม ทำไมก้างมันเยอะเพราะอะไรอ่ะมันทำผิดอะไรของมันเนี่ย มันต้องไปทำผิดกฎอะไรสักอย่างนะเลยลงโทษเนี่ย
มันเป็นปลาชนิดนี้มันเป็นปลาที่เขาทำปลาต้มปลาล้า
มันชนิดนี้
พี่เสือ
อืม
ไปแล้ว
ถ้าก้างน้อยๆก็จะเป็นพวก ปลาปลาดุกปลาซ่อน
ไม่เป็นไรเรามีคลิปอยู่
ปลากด
ปลาเนี่ยเขาจะลาบ
อืม
เออสับแล้วก็ลาบนะย่านนะ
อืมอืม ปักเลยนะ
ของป้าในบ้านเป็นไงบ้าง
สวย ให้มันคว่ำลงนิดนึง
ลงไลฟ์กันหมดแล้วบอกค่อยจะได้ลง
นี่แน่หมุนเงาเงาเงาอยู่ของคนเนี่ย
มา
ประมาณนี้มันไม่
มันยัง 8 โมงแล้วบ่เนี่ยยังบ่
54
อืม
น่าจะตีไหมเขาเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาไปถึง8 โมงก็ลงนั่นแหละ
อืม
มีหมุนมีเบลอมี นะชัดปะปนกันไป
ย่าก็เอานี่ไปให้ลูกเจ้าเนาะ
ชีวิต
อืม
เออนี่แกงปลาด้วยนะ
อืม
ให้อด
มันจะลุกมาทำงานไหมมันจะกินข้าวไหมมันเนี่ย ป้าบอกว่าถ้ามันออกมาเลยทำให้มันกินถ้ามันไม่ออกมาไม่ต้องทำ
มันออกอยู่แล้วแต่เวลาไหนก็อีกเรื่องนึง
ถ้ามันออกมาจะรวม อืม
เวลาที่มันอยู่แหละ
อืมก้างเยอะอีเนาะ เอาเลยเอาเลย
กินชะอมเนี่ย
เมื่อวานมันก็เคี้ยวนะบ่าวมัน พอเธอพอเธอพอเธออยู่หันน่ะ
แปลว่า
กินข้าวอิ่ม
เลิก
เลิก
เลิกงาน
เหรอ
แต่ลุงก็ดันดันดัน
ลุงก็เอเต้
อืม
เด้อเธอมันก็ไปนอนบ้านน่ะ
เพราะว่าเร่งงานอยากให้มันแล้วดีเนาะ
อืม
อืม
อย่าง
ลุงเร่งงาน เพราะลุงจะไปวันนี้ไง
อืม
ไป ลุงก็เลยก็จะเอาได้ไล่ได้ไล่
กินแม่ป่ากินให้ค่อยเบิ่งดู
ย่าไม่กล้ากินกลัวเผ็ดแต่ย่า
ฮะ ไปเถอะ เฮ้ยไม่ ก็เพชรต้องพักบุ้งผมก็มาเพชรมาพิษพิษมาเลยมัน
แกงส้มของชอบ
อืม
รสชาติดีมากเลย
ย่าอยากกินตักแล้วยังมั่
อืม
เหมือนเรากินตามร้านอาหารอะ
โอ้ อร่อยมากแกงส้ม
ร้านข้าวราดแกงที่ในกรุงเทพอะ
อืม
อืม
แบบนี้แหละแต่ค่อยแกงบ่เป็น
บอก
แกงส้ม
ใส่อะไรบ้าง
ไม่เอามะละกอสุกใส่อะ
มันนี่มันมีแต่ละกอมันจะเน่าหลังได้
เอาแกงส้มใส่มะละกอพ่อมบ่
เอ้ามันออกรสมันมาอร่อยดีนะ
อืม อร่อยมาก
บ่ ทำไมแอนตอนแอนมาป้าที่บ้านทำไมไม่แกง
เนาะ
แต่แอมมามันไม่มีอะไรผักบุ้งก็ยังไม่ได้เก็บ
เนาะ มันชอบกินแบบนี้แหละ
เพราะว่านี่คลิปเก็บผักบุ้งหนูคุณรู้ตั้ง2,800เนี่ย
อืม อืม
อืม เก็บผักบุ้งบ่
เย็บจีคอมเมนต์ ไปลืมหัวใจไม่เนี่ยพอ ตกใจเรียกไม่ได้ฉันว่า
ชะอมก็ สดสดจากข้างบ้านเรานะฮะ ปลอดสาร
เอ้า
ได้ยินเสียงตะโกนข่อยก็ตกใจอย่างแห้งแล้ว
แสดงว่าเสียงดังมากเลยใช่ไหม
อืม
พี่แอนเราไปเก็บชะอมมันจ้าแล้วเราก็เข้าเฮือนบ่เราไปทางใดล่ะ
เออ แล้วก็
ทางหน้าบ่
เราก็ไปนั่งกินข้าวน้ำค่อยเยอะเราไม่ได้กินข้าวเราไปนั่งแล้วก็เราค่อยชวนมาเราไม่ได้กินน้ำเราไม่ได้กินอันนี้น้ำเราก็เลยมาเลยไปข้างหน้า
อืม
อืม
โอ้วันนี้น่าจะแดดดีนะ
อืม
เดี๋ยวไปหาผ้าห่มมาซักดีกว่า
บรรยากาศข้างหลังเนาะคักเนาะ
อืม
เบื้องหลังคักนะมะละกอก็ดกหมากกระเจี๊ยบแล้วก็มีข้าวโอ้ย
ฉากหลังสวยมาก
สวยสวยสวย เหมือนจัดฉากไว้เลยเนาะ
อืม เหมือนจัดสากเลยเหรอ
อืม ซอช้างวิ่งหนีซอโซ่มาที
มันซับบอกมันค่อยพูดนั่นน่ะ มัน
ย่าขี้ขำทำเลยเหรอถ่ายหัวเราะอยู่เนี่ย
เออขี้ขำเขาเป็นคนหัวเราะเก่ง
ดีแล้วจะได้อายุยืน
เขาเป็นคนหัวเราะเก่งแต่
บอกให้นิ่งยิ่งขำนิ่งยิ่งขำเนี่ย
เมื่อไหร่
ประมาณ แต่อะไรดูนี้หน่อยให้ถ่ายด้วย
อืม
เอาอยู่กึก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 เนี่ย
คอมเลย
ปลาไข่นะปลาไข่นะใครจะเอา
เจ้าคิดเห็นไหมค่อยไปถ่ายนี่ถ่ายอัน
ป่ามันกลางหลาย
ถ่าย นี่อันถ่ายอะไรกับพระนุร้องเพลง
เออ
กว่าค่อยจะได้สากที่ค่อยให้อะเจ้าว่ามันกี่ครั้ง
สากอีกแล้ว
เหรอ
เออ สากที่ค่อยจะให้นะค่อยให้จริงๆด้วยนะ
อะไรนะ อะไรนะ
ถึงได้นะ
แบบมืดจุงรถไปปุ๊บเขาให้ย่าพูดไงนะ ไปไหนลูก
ไปเพน ไปยังลูก
อืม
เออ
อืม
ไปส่งผู้สาวคอย
อืม
เบิ้งเพิ่นเบิ้งเบิ้งเขาเบิ้งเฮาเด้อลูกเฮาเป็นคนจน
น่าจะเปิดเสียงด้วยเนาะอ๋อแต่ใน MV มันเขาตัดเสียงออกไง
แต่ไม่ได้เปิด เขาตัดเสียงอ่ะ
เหรอ
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้วิวที่เขาจะได้นะเขาเอาภาพมา
อืม
ย่าถามก่อน
อืม
ได้ค่าตัวไหม
ไม่มีช่วยกัน
อืมอืม
ไม่มีค่าใช้ค่าตัวแบบวงเมา
ช่วย ช่วยบ่าวนุ
แต่ยอดวิวดีนะเบื้องหลังการถ่ายเนาะ
ตักกินนะ ตักกินนะไข่นะ
จิโกร้องไห้กับค่อยเลยนะคิดดู
ตาไข่
เอาเหรอ
อืม
อืม
ร้องไห้จริงๆนะ
อืม
จิโก
เบื้องหลัง
อื
จิโกเป็นเศรษฐีถีบไอ้มืด
ม
แต่ฉากหลังฉากสุดท้ายจิโกร้องไห้
แต่ความเป็นจริงคือเบื้องหลังคือจิ๊กโก๋ร้องไห้นี่เพิ่งดูครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ จิโก
อ่ะได้ชื่อ
เป็นยัง
ร้องไห้
คลิปแล้วนะได้ชื่อคลิปแล้วนะ
เป็นยังคือรู้ตน
อืม
รู้ตนย่าบ่
ตอนที่ค่อยตอนที่ให้ค่อยทำแรกแล้วมันเป็น10 ครั้งแล้วมันไม่ได้ ก็เลย นาทีก็เลยบอกว่าย่าตั้งใจหน่อย
อืม
เพราะว่ามันหลายครั้งแล้วเขาก็เลยตึกในใจโอ้
เหนื่อยจริง
ถ้าเราต้องทำจริงๆแล้วแหละ ทีนี้ที่ค่อยพูดแล้วค่อยร้องไห้ออกมาจริงๆลูกอ่ะคือร้องไห้น้ำตามันออกมาจริงๆที่โกเห็นค่อยร้องไห้จริงๆ
อืม อืม อืม
ก็ร้องไห้
นั่นแหละเขาได้
ก็เลยร้องไห้ตาม
feel แล้ว
ถ้านาทีไม่พูดมันนะค่อยก็ไม่เอาจริงแล้วค่อยก็หัวเราะอยู่นั่นแหละ
อืมเออ
อืม
ถ้าเราไม่
เพราะว่าเห็นไอ้มืดมันออกมาไอ้มืดมันเอาจริงแต่ค่อยน่ะมันหัวเราะไอ้มืดนั่นแหละ
อื ม
อืม
มันยังขำอยู่เลย
อืมมันขำไอ้มืดนั่นแหละ เขาไม่ให้ไปมองกันแต่จิกูมันไปมองมันไปถ่ายคลิปด้วยค่ะคลิปตอนที่ค่อยร้องไห้
แต่
อืม
แล้วค่อยร้องจริงๆตอนที่เราน้ำตาค่อยออกจริง
แต่พี่ยูโรแสดงดีมากเลยเนาะ
อืม
ๆแต่ยูโรน่ะได้ทุกฉากได้ทุกอันเลยแต่ค่อยน่ะมันไม่ได้
ไม่มี อืม
มืออาชีพเลยนะมือพี่
ค่อยหัวเราะ
มืออาชีพ
ยูโรอ่ะ
ยูโรปิงจับกับปานนั้น
เลยพี่ยูโรน่ะ
ปิงจับยูโรจริงๆอืม
ดูสิ ถ้าเป็นเราเราจะทนได้ไหมปีนเกาะขาอยู่อะ
วิ่งจับขายังแสดงด้วย
เขาอยากเอา take เดียวจบนะเออ
เออยังไงเราต้องดีดดองดองเลยนะ
ไม่เขาไปเคยเป็นนักแสดงเมื่อก่อนแล้วยูโรน่ะ
อืม
อืม
เขาเคยผ่านแบบ
อืม
มีประสบการณ์มาแล้ว
หลายๆอย่างใช่ ค่อยไม่ได้ผ่านอะไรจับจูดเนาะ ค่อยก็ขามปิงจับแล้วก็ปานนั่น
รู้ ตัวไข่นั่นน่ะ
ขามผ้าถุงหลุดกับปานนั่นขามผ้าถุงกับปานนั่นค่อยขามทุกอย่างเลยตอนจนสุดท้ายนาทีบอกว่าย่าถ้าทำย่าทำแบบนี้มันจะไม่ได้นะคนเพื่อนเพื่อนเขาแล้วย่าก็เลย
อืม
ในโรงถ่ายมัน
ตั้งใจ
อืมเพื่อนเขาจะรอเนาะ
ก็ไม่เสร็จสักที
ใช่ก็ไม่เสร็จสักทีย่าก็เลยนั่งคิดแล้วก็นั่งแล้วก็เดินออกไป
เออ นักแสดงอะดูสินักแสดงอะมันจะกว่าจะแสดงหนังให้เราดูแต่ละเรื่องเนาะ
แล้วก็นั่ง นั่นแหละแล้วคอยก็เลยแบบ ค่อยก็เลยแบบตึกมาเลยแบบลูกตกน้ำแบบนี้นะแล้วก็เลยแบบลูกตกน้ำแล้วก็เสียใจกับลูกแล้วก็ร้องไห้จริงๆเลยนั่นแหละฉากนั้นนะร้องไห้จริง
อืม อืม อืม
เดี๋ยวมันจะเอาสากอีมันหงายท้องหน่อยนะตรงเนี้ย
ๆแล้ว ใช่หงายท้องแล้วก็ค่อยก็ร้องไห้จริงๆแล้วทีนี้พี่โกถ่ายคลิปใช่ไหมพี่โกเช็ดน้ำตาทั้งถ่ายเช็ดน้ำตาทั้งถ่ายก็เขาวันนี้เขาก็บอกอ้าวจิโกร้องจริงๆร้องจริงๆร้องแล้วสงสารย่า
อืม อืม อืม
<laughs> สงสารย่าตอนนี้
ถ้าเราไปถ่ายเราก็คงจะร้องไห้ตามแหละเนาะ
อืม อืม
ร้องไห้ตามบทบาทนะนะ
ก็เลยได้ฉากนี้มา เขาก็ให้ค่าทำสองฉากไม่ได้ทำเยอะหรอกไปทำเยอะก็ทำไม่ได้
เราได้บ้าน เขาอยากได้ขวดน้ำค่อย
โอเค
ไป
อ่ะคลิปนี้
พอแล้วล่ะคลิปนี้ก็
อ่ะคลิปนี้ก็
ย่าชิเปิดเผยเบื้องหลัง
8 โมงแล้ว
MV
อืม
ของเจ้าอาวาส
เจ้าวะ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เจ้าว่า
อันนั้นอยู่ในอะไรนะจบให้เอา
อ่ะนะฮะ 8 โมงแล้วขออนุญาตลงไลน์นะครับ ฝากไป
นาวาก็
เอามาค่อย
ชมคลิปให้พวกเรา
จะลงไลฟ์เหมือนกัน
เนี่ยเลย
ด้วยนะ คุณผู้ชม
เอามาค่อยเนี่ย
อืมไปลูกกับลูก
ขอบคุณนะครับ